สวัสดีค่ะพบกับข้าวฟ่างนะคะ วันนี้นะคะข้าวฟ่างจะมากินมาม่าเผ็ดเส้นอูด้งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแป๊บนึง ปิ้งมาเลย นี่คือเส้นอูด้งนะคะอูด้ง นี่อ่านว่าอะไรไม่รู้ อ่ะนี่ค่ะหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องน้ำร้อน นี่ค่ะเครื่องทำน้ำร้อนนี่น้ำร้อนเห็นไหม นี่น้ำเย็น อ่ะเดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวเรามาต้มกันก่อนนะ มา เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามา แกะกันนะ เอ๊ะ นี่คือเครื่องปรุงมันนะคะ นี่เป็นเอ่มเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เป็นพริก เป็นผงเหมือนมาม่านะคะ นี่เป็นผักนะคะ ผักแล้วก็รสดี เอามาดูเส้นกัน โอ้ซึ่งมันใหญ่มากเลย เป็นเส้นของมาม่าเกาหลีนะคะ มันก็จะใส่ลงไป เราจะใส่เครื่องปรุงเลย โว้ น่าจะเผ็ดนะ เราจะใส่หมดเลย จะทำเป็น เผ็ดมาก ใส่ไม่หมด เผ็ด
กินเผ็ดแล้วอ่ะพี่ฟ้าง
ไม่กินอะไรวะ ดี
<laughs> ดีตรง
ตื่นไม่กินแล้วใช่ไหม
กิน
น่ากิน ไปเดี๋ยวเราไปดูเครื่องน้ำร้อนกัน ตอนนี้น้ำร้อนมาก ร้อน ยังนะคะเดี๋ยวเรามากลับมาดู อ่านี่ก็ได้นะคะ แต่ยังค่ะ ยังไม่สุกพอ ยังไม่สุกพอที่เราจะกินได้เดี๋ยวข้าวฟ่างขอซ่อมหน่อย
สต็อป
อ่ะ หาซ่อม ได้แล้วซ่อม มา มาคนนะ น้องเขี่ยเครื่องปรุงให้ดีกว่า เราเนี่ยเราไม่ได้เปิดแช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เออ เราจะเอาจานครอบนะคะตรงนี้ เอาไว้อย่างนี้เอาซ่อมเอาตรงนี้ แล้วก็เอาช้อนนะคะ เอาช้อนมาวาง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ
เสร็จแล้ว
อ่ะ อย่าบังกล้องค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูผู้ถ่ายนะคะตากล้อง น้องข้าว
หอม
อ๋อ ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวหอมค่ะ
เดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
โอ้
เดี๋ยวเราลองจิ้มนะ จะนิ่มแล้ว แต่เราต้องรออีกสักพักละมั้ง มันเริ่มแยกตัวออกแล้ว
มึงไม่อยากเดินเตะไปทำฟัน
ชอบค่ะ เดี๋ยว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 
อืม
เดี๋ยวน้ำ ความร้อนมันเลยเหยขึ้นมา เอ๊ะ แบตเตอรี่เราจะหมดแล้ว แบแบแบ ตอนนี้น้องก็ก็ได้นอนแล้ว นะคะ อย่าตกใจนะคะเสียงนี้คือเสียงโทรศัพท์จากข้อความ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูกันน้องหอมเปิดค่ะ ดูน้ำสิคะมันจะ อยากให้เพื่อนๆลองกินมากค่ะ หอมมากเราซื้อมาประมาณราคาที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ สิบสองบาท
ไม่อยากให้ใครเห็น
ถูกมากๆ ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาฟังคนไปเรื่อยๆแล้วมาดูกัน เอะ เราคนไปเรียบร้อยแล้ว ก็ได้แล้วนะคะ
ดูไอ้น้ำจะใกล้หายแล้วนะคะ
อ่ะ อ่ะนะคะแล้วก็จะแบ่งถ้วยให้น้องข้าวหอมค่ะนี่ เราจะแบ่ง ซึ่งน่ากินมาก ว้าวว้าว ต้องได้เยอะมากเลยโอ้
น้ำนิดนึง น้ำนิดนึงพอแล้ว พอแล้ว ฟังหูอื้อไปเนี่ย
เดี๋ยวเราจะให้น้องก่อน
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เออเราจะ อ่ะ ตอนแรกเราจะกะว่าจะซื้อมาม่าเกาหลี แต่ว่าปรากฏว่าตังค์ไม่พอ มัน ห้าสิบแปดบาทนะคะที่โลตัสเซเว่นมันไม่มีขาย
ช้อนของข้าวหอม
เดี๋ยวเรามาชิมนะคะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาแป๊บ เดี๋ยวเราขอย้ายที่ก่อนนะคะ อ่ะ นะคะเดี๋ยวเราย้ายไปตรงเตียง
ไป
ไปเดี๋ยวเราขอยืมขอเครื่องก่อนมันหนัก
เดี๋ยว
นั่ง
เดี๋ยวของข้าวหอมยกเอง
ไป
ไปค่ะ
นี่มา
ดูนะคะ
ว้าว
นี่นะคะเก้าอี้ของ ข้าวหอมแม่ แม่ยกขึ้น
ออกไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามานะคะแป๊บหนึ่งตอบคลิปก่อน
ไปได้แล้ว
อ่าเราก็จะมาชิมกันนั่งลงค่ะคุณน้าหอม ไปอยู่ตรงเตียงเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ ซึ่งน่ากินมากร้อนๆนะคะ
ของข้าวหอมยังไม่ได้กินเลยนะ
อุ้ยล่มแล้ว มาเราจะมากิน โอ้ร้อน
นะคะ ให้คนข้าวหอมกินด้วยได้ไหมคะ
เยี่ยมอร่อย มาป้อนน้องเขามา ดูนะคะคุณผู้ชม เอาวางกล้องนะ อ้าว ไปไงอร่อยไหม
อืมอืมอืม
คุณชมพู่คะมานี่หน่อยค่ะ คุณแชมบูมากินด้วยกันใหม่ เส้นอูด้งกินใหม่นู่นค่ะคุณชมพู่เพื่อนบ้านเราที่บ้านนี้ เราค่ะกับบ้านเขาฟังตรงนี้นะ คุณน้องอินเอากับข้าวมากินด้วยกัน เรามานั่งร่วมโต๊ะกัน
ทำไมมาม่าเส้นใหญ่จังวะ
มามาเส้นอูด้งเลย
นั่นแหละเราเจอแมวตรงนี้แล้ว เออแมวเนี้ย พี่ผู้ไปจับของพี่ฝนเลย
ทำไม
พี่ผู้ไป
ไอเสือ ไอต๋อง
เออพี่ผู้ไปจับแล้วมันก็ ร้องว่า
แอวแอวได้เจอสถานการณ์เป็นหมูเอ้ย
นั่นแหละ พี่ผู้ตั้งแต่
เป็นแมวเป็นหมูเป็นแมว
นานไปแล้วอ่ะนั่นแหละแมวเข้าเข้าในที่ปั่น
นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาแป๊บนึงโอจูบูได้ไปแล้วค่ะ เราจะมาชิม
ชิม
กันเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาพบกับ อี พี สองนะคะ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยว